บทที่ 25 ได้รับการช่วยเหลือ วาจาคล้ายดังสิ้นสุดลงช่วงหนึ่ง เนื่องเพราะมีเสียงหวีดดังระงมออกมาจากในคฤหาสน์นั่นเป็นหวีดที่ม้วนจากใบอ้ออมไว้ที่ริมปากแล้วเป่าออกมา ผู้เชี่ยวชาญชำนาญสามารถเป่าเป็นเสียงนกหรือเสียงเพลง และที่เป่าในตอนนี้มีมากถึง10 กว่าคน เสียงที่เป่าออกมาเป็นเสียงเพลงหนึ่งที่ไพเราะน่าฟังยิ่งและก็แปลกหูยิ่งบอกไม่ออกว่าเป็นเพลงใดกัน ชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งกล่าวท่านทูตประมุขคฤหาสน์กำลังเร่งรัดแล้วขอเรียนลี้หูยินพงกศีรษะกล่าวทราบแล้วเก็บตาข่ายคุมพวกมันเข้าไป ชายฉกรรจ์ทั้ง10 กว่าคนรับคำเกรงกำลังรั้งเชือกตาข่ายลากพวกเกี้ยมตังทั้งสามลงกับพื้นพวกเกียมตังทั้งสามเกรงกำลังภายในขึ้นแนบคงกระบี่กับเชือกตาข่ายทั้งสามที่อยู่ร่วมกันมานานปีรวมมือกันจนมีกระแสจิตตรงกันแล้วแม้ไม่ได้ผ่านการปรึกษาแต่ก็ทราบต่างจะทำอย่างไรรอคอยจนมีโอกาสสมควรจึงทลายตาข่ายนี้ออกไปพร้อมกันตาข่ายยิ่งรัดยิ่งเล็กชายฉกรรจ์ถือกระบี่คุมเชิงทางรอบข้างก็ยิ่งล้อมยิ่งไกลพลันมีชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งสังเกตออกว่าไม่ถูกต้องร้องสุดเสียงทันที แย่พวกมันจะต่อต้านแล้วข้าพอส่งเสียงร้องบอกพวกพ้องกระบี่ในมือยกขึ้นจะแทงลงไปพวกเกียมตังเห็นไม่อาจรีรอได้อีกแล้วพากันรวมกำลังตัดเชือกตะข่ายขาดแล้วกลิ้งตัวหนีออกไปสุดแรงในเวลาพร้อมกันพวกมันยังได้ยินลี้หูยินตะวานหลีกไปให้เราจัดการพวกมันเองพวกเจ้ายังใช้ไม่ได้ดอกพวกเกียมตังทั้งสามกลิ้งหนีไปไกลกว่า2 วาจึงดีดร่างลุกขึ้นยืนมาขณะคิดจะโหมกำลังเข็นฆ่าสังหารกับพวกศัตรูให้สุดฝีมือนั้นต้องพากันตะลึงลานจนปากอ้าตาค้างเนื่องเพราะบนพื้นมีแต่เศษอวัยวะขาดกระจัดกระจายบรรดาชายฉกรรจ์ชุดเขียวเหล่านั้นแต่ละคนบ้างถูกตัดศีรษะกระเด็นบางถูกฟันเอวขาดเป็นสองท่อนบางถูกฟันร่างขาดหลายต่อหลายท่อนลี้หูเย็นกุมกระบี่ยืนอยู่เบื้องหน้าพวกมันทั้งสามพลางส่งเสียงไปเถิดเกียมตังงุนงงวูบจึงโพล่งถามตัวเจพวกเหล่านี้เราฆ่าเองไม่ฆ่าพวกมันเราไม่มีปัญญาแก้ตัวแต่เราไม่อาจพันธนาการพวกเจ้าเข้าไปกระมังเกียมตังรู้สึกอบอุ่นทั่วสะพางกายเนื่องเพราะลี้หูยิน อย่างไรยังคงเป็นพวกเดียวกับมันมิได้ถือพวกมันเป็นศัตรูเกียมตังกล่าวเสียงสั่นสะท้านด้วยความลิงโลดยินดีจั่วเจ๋ท่านยังมีเมตตาพวกเราอยู่เสียงของลี่หูหยินสั่นริกเช่นกันวาจาไร้สาระลี่ม่อหุนทรยศต่อเราแต่พวกเจ้ายังคงเป็นน้องชายที่ดีของเราใบหน้างามสครานของนางมีเขาพลุ่งพล่านขึ้นเล็กน้อยเร่งรัดอีกรีบไปเถอะคฤหาสน์หลังนั้นไม่ใช่สถานที่พวกเจ้าจะไปได้ผู้อยู่ในนั้นเป็นพวกใดบ้างหรือลี่หูหยินอึ้งโชครูจึงตอบเราไม่อาจบอกหากเราแพร่งพรายความลับ มีเพียงชีวิตเรายากจะรักษาเท่านั้นกระทั่งพวกเจ้าก็ไม่มีทางรอดได้แล้วไฉนต้องเข็นฆ่าสังหารพวกเราให้ได้หรือต้องการดูพวกเจ้าฝึกวิชากระบี่เทพเจ้าของลี้ม่อหุนได้ถึงระดับใดด้วยความสามารถในตอนนี้พวกเจ้ายังไม่อาจอวดโอถึงคำชัยชนะดังนั้นยังไม่สะกิดความสนใจของมันมากนักแต่ให้ประเสริฐสุดพวกเจ้าพยายามซ่อนตัวไว้อย่าเปล่งประกายเจิดจ้าเกินไปเพราะเหตุใดหรือสิงเกียมสัวจึงไม่เคยเกรงกลัวผู้ใดมาเลยลีหูยินหัวโร่แข็งๆชี้ซากศพที่เกลื่อนกับพื้นพลางกล่าวพวกเจ้าสามารถใช้เพียงกระบี่เดียวสังหารพวกเหล่านี้ตายหมดสิ้นทันทีหรือไม่พวกเกียมตังต้องตะลึงลานอีกคราตอนพวกมันทะลวงตาข่ายนี้ออกมามีเวลาเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นแต่ชายฉกรรจ์ทั้ง10 กว่าคนต่างทอดซากลงกับพื้นแล้วแม้ไม่ทราบวิชากระบี่ของพวกมันจะสูงถึงระดับใดแต่จากท่าร่างที่ปราดเปรียวว่องไวของพวกมัน มาคำนวณอย่างน้อยก็ต้องเป็นมือดีชั้นสองแล้วยิ่งกว่านั้นทุกคนยังถือกระบี่ครบมือกระจัดกระจายกันอยู่รอบข้างแต่เลี้ยงหุ่นหยินช้าเพียงกระบวนท่าเดียว ก็ฟันเอวฟันคอของมันขาดไปหมดสิ้นโดยไม่มีเสียงร้องแม้สักแผ่วเบานั่นควรเป็นกระบวนท่ากระบี่ที่อำมหิตดุดันปานใดแล้วลี้หูหยินกล่าวอีกครั้งก่อนที่เราคลุมหน้าไปทดสอบได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนั่นเป็นเราจงใจให้เพลี่ยงพล้ำหากเราใช้กระบวนท่านี้ไปพวกเจ้ายังมีทางรอดชีวิตได้หรือพวกเกียมตังทั้งสามต่างมิอาจส่งเสียงเพราะไม่มีปัญญาปฏิเสธทางอาจเป็นไปได้นี้และแม้พวกมันจะรวมกำลังกันสามคนก็ไม่อาจต้านทานอานุภาพของกระบี่นี้ได้แน่ลีหูยินถอนใจเบาๆกล่าวไปเถิดไปซ่อนตัวไว้ก่อนกระบี่เทพเจ้าชั้นที่9จะฝึกสำเร็จโดยสมบูรณ์ควรซ่อนตัวอย่าออกมาเสนอตัวกลับไปพาพวกภรรยาของเจ้าเราเร้นหลบหนีโดยไม่ต้องบอกกล่าวแก่ผู้ใดทั้งสิ้นหาสถานที่ลับตา ไม่มีผู้คนล่วงรู้ซ่อนตัวไว้คลำเคลงฝึกปรือหลักวิชากระบี่เทพเจ้าให้สำเร็จก่อนเกียมตังพลุ่งขึ้นมีแต่ให้พวกเราไปเกียมป่วยกับเซี่ยวจูเหล่าไม่ต้องกังวลพวกมันพวกมันถูกสะกดรอยคุมเชิงอยู่แล้วไม่มีทางสลัดหลุดหลบหนีได้แน่แต่พวกเจ้าวางใจพวกมันต้องไม่มีเพศภัยถึงแก่ชีวิตเราต้องคุมกันดูแลพวกมันเมื่อกลับไปแล้วอย่าบอกว่าพบกับเรา ให้ประเสริฐสุดอย่าบอกเล่าเรื่องราวใดทั้งสิ้นตอนนั้นเสียงหวีดในคฤหาสน์ดังทีเร็วขึ้นมาอีกคราลีหูยินกระโดดโลดแล่นอย่างว่องไวดุจเป็นดาวตกจากฟ้าชั่วพริบตาก็หายลับไปในคฤหาสน์พวกเกี้ยมตังทั้งสามตะลึงลานอีกครั้งวิชาตัวเบาของพวกมัน นับแต่ว่าเยี่ยมถึงอันดับเลิศแล้วแต่เมื่อเห็นวิชาตัวเบาของลีหูยินพวกมันต้องท้อแท้จนทอดอะไรเนื่องเพราะพวกมันยังไม่สามารถทัดเทียมแม้สักครึ่งเดียวของนางชั่วครู่เกี้ยมตังถอนใจส่งเสียงกลับกันเถิดเกียมน้ำถามพวกเราจะกลับกันเช่นนี้เองหรือไม่ไปสืบเสาะให้รู้แน่นอนหรือไรสืบกระไรที่นั้นเป็นสถานที่สำคัญของฝ่ายตรงข้ามจะต้องมีการระแวดระวังที่เข้มงวดกวดขันอย่างยิ่งความสามารถเพียงน้อยนิดของพวกเราเข้าไปรังแต่แสหาที่ตายเท่านั้นอาจบางทีเป็นตัวเจกประโคมเกินกว่าเหตุมิได้ร้ายกาจถึงปานนั้นก็ได้เกียมปักไม่เห็นพ้องด้วยรีบคัดค้านทันทีไม่ตัวเจต้องไม่หลอกลวงพวกเราอย่างน้อยพลังฝีมือของนางก็เหนือกว่าพวกเรามากหลายนักแต่ว่าตัวเจต้องไม่ถือจริงจังกับพวกเราเกินไปแน่เกียมน้ำกล่าวไม่ทันขาดคำเกียมตังฝืนยิ้มสอดขึ้นตัวเจอาจบางทีจะคุ้มครองพวกเราอยู่บ้างแต่เมื่อครูนางเพิ่งฆ่าพวกเรานี้ไปก็เพราะไม่ต้องการให้คนทราบเรื่องที่นางมาติดต่อสนทนากับพวกเราและวาจาของนางก็คล้ายมีความกลิ่งเกรงอยู่มากหลายแสดงให้เห็นฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นคนร้ายกาจสุดยอดตัวเจที่มีความสามารถยิ่งใหญ่ปานนั้นยังเป็นเช่นนี้พวกเราไปแล้วจะสามารถทำอย่างไรได้เกียมน้ำก็ตะลึงลานไปแล้วเป็นครูใหญ่จึงถามฝ่ายตรงข้ามเป็นบุคคลเช่นไรกันแน่ตัวเจไฉนต้องไปอยู่กับพวกมันพวกมันจะทำเรื่องราวใดกันเมื่อครูท่านไฉนไม่ถามตัวเจเองหรือถามไปนางก็ต้องไม่ยอมบอกนี่ใหญ่ไม่ใช่ยุติได้หรือเราก็ถามแล้วแต่ไม่ได้รับคำตอบตอนนี้ไหนเลยจะทราบเรื่องราวได้หรือเกียมปักโพล่งขึ้นพวกเรายังคงกลับกันเถิดบอกเรื่องราวทั้งมวลในที่นี้แก่ยี่ซอนางอาจบางทีจะมีความคิดกว้างไกลกว่าพวกเราวันนี้หากยี่ซอมาด้วยนางจะต้องมีปัญหาที่ลึกซึ้งคมคายกว่า มาถามเพิ่มความเข้าใจต่อเรื่องราวขึ้นบ้างเล้งจือสามารถถามปัญหาที่ลึกซึ้งคมคายกว่าบ้างจริงๆตอนนี้พวกทั้งหกล่อบริเวณเข้าชุมนุมกันในห้องหนึ่งเกียมตังบอกเล่าเรื่องราวสะกดรอยตามโดยละเอียดแต่ที่บอกเล่ากับเทงป่วยเล็งแชแชเกี้ยมป่วยกับลีซิวนั้นทั้งสามเพียงแต่บอกว่าสะกดรอยตามจนใกล้จะถึงคฤหาสน์ภูเขานั้นถูกตาข่ายเชือกกักตัวไว้พวกมันรวมพลังทลายตาข่ายออกมาฆ่าฝ่ายตรงข้ามไป10 กว่าคนจึงหนีรอดกลับมาพวกมันไม่กล้าจะเข้าไปสืบให้ลึกกว่านั้นเนื่องเพราะกลัวก่อกวนให้ผู้คนในคฤหาสน์แตกตื่นสงสัยเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการตระเตรียมอยู่แล้วหากบุกไปรังแต่มีเพศภัยไม่ได้ผลอย่างไรผลที่สุดนอกจากเกี้ยมป่วยตัดพ้อพวกมันออกจะระวังตัวเกินไปแล้วคนอื่นๆต่างพ้องชมเชยความรอบคอบสุขุมของเกี้ยมตังเทงป่วยเล้งอย่างกล่าวเล่าตีเยี่ยงนี้ถูกต้องแล้วท่านควรเข้าใจกำลังของพวกเราตอนนี้มีจำกัดไม่อาจรับการสูญเสียอย่างไรได้ดีที่มีร่องรอยให้สืบสาวแล้ววันพรุ่งพวกเราค่อยไปยังเชิงให้กระจ่างมาเกียมป่วยกล่าวฉะไหนต้องถึงวันพรุ่งด้วยคืนนี้ไปไม่ดีหรือไรเรื่องราวมิอาจชักช้าตีเหล็กควรตีตอนยังร้อนอยู่ เทงป่วยเล้งกล่าววิการเหมาะสมต่อความเคลื่อนไหวก็จริงแต่พวกเกียมตังฆ่าผู้คนในละแวกใกล้เคียงไปมากปานนั้นฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวมีการระวังขึ้นแล้ว และก็ต้องเข้าใจพวกเราอาจจะไปในยามวิกาลย่อมเพิ่มการระมัดระวังป้องกันที่เข้มงวดกวดขันยิ่งกระทั่งยังวางกับดักหลอกล่อให้พวกเราไปหลงกลนั่นย่อมเป็นผลร้ายต่อพวกเรามากแล้วเกียมป่วยถามเองอย่างนั้นไปวันพรุ่งจะเกิดผลดีต่อพวกเราสถานใดบ้างฝ่ายตรงข้ามตื่นเต้นมาตลอดทั้งคืนแต่พวกเราไม่ได้ไปต้องคิดว่าพวกเรายิ่งไม่กล้าไปในเวลากลางวันพวกมันย่อมต้องพักผ่อนกันรอจนถึงยามค่ำคอยตั้งแนวป้องกันที่เข้มแข็งมั่นคงอีกเวลากลางวันของพรุ่งนี้นับเป็นช่องว่างการป้องกันฝ่ายศัตรูพอดีพวกเราจึงสามารถเข้าไปในช่องว่างนี้ได้โดยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเกินไปนักคิงแกย่อมเผ็ดกว่าจริงๆเทงป่วยเล้งไม่เสียทีที่เป็นยอดชั้นประมุขของชาวยุทธทะเลสาบแม้สูญเสียอิทธิพลอำนาจไปแต่ไม่ได้สูญเสียภูมิปฏิภาณของท่านด้วยเลย วาจานี้ว่ากล่าวจนพวกชายฉกรรจ์ต้องนับถือทั้งปากทั้งใจดังนั้นเองทุกคนจึงถูกท่านเร่งรัดให้ไปพักผ่อนแต่เนิ่นๆรวมพละกำลังไว้เช้าวันพรุ่งจะได้ทะลวงเข้าสู่ใจกลางของคุมกำลังฝ่ายศัตรู จบบทที่ 25